เมื่อคืนวันที่ 29 ตุลาคมอาจมีหลายคนที่หลับไม่ลงหลังได้เห็นข่าวสะเทือนใจ จากเหตุการณ์ความแตกตื่นที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้คนนับร้อยราย ในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนย่านอิแทวอนของเกาหลีใต้ โดยปกตินั้นย่านอิแทวอนเป็นย่านช้อปปิ้งและแหล่งสังสรรค์ยามค่ำคืนยอดนิยมของทั้งคนเกาหลีเองและชาวต่างชาติ โดยอิแทวอนมีชื่อเสียงในด้านการจัดงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่สนุกสุดเหวี่ยงมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของย่านนี้ที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวจากทั้งนอกและในประเทศหลั่งไหลกันไปเป็นประจำ โดยเมื่อคืนนี้ถือเป็นปาร์ตี้ฮาโลวีนครั้งแรกในรอบ 3 ปีในอีแทวอนที่ไม่มีกฎข้อบังคับด้านการเว้นระยะห่างหรือการสวมหน้ากากอนามัย ผู้คนจึงแห่กันไปเที่ยวชนิดท่วมท้น ซึ่งประมาณการว่ายอดนักท่องเที่ยวในอีแทวอนเมื่อวานนี้อาจสูงแต่ 100,000 คนเลยทีเดียว แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เนื่องจากปริมาณผู้คนที่หนาแน่นเกินกว่าที่ตรอกซอยเล็กๆจะรับไหว เป็นเหตุให้ผู้คนจำนวนมากเบียดกันแน่น ล้มและเหยียบกันจนขาดอากาศหายใจ โดยเฉพาะในบริเวณซอยแคบๆ ที่เป็นทางลงถนนหลัก บริเวณโรงแรมแฮมิลตัน ซึ่งมีความกว้างแค่ 4 เมตรเท่านั้น
It was very sad to see, like, something that we never ever expected. Like, never saw this kind of situation happen in Korea before, especially Itaewon. Like, even like I have been many Halloween in Korea, even though always crowded, but nothing like this ever happened before. So I'm very like, it got me like very surprised, like very sad this happened. This is something that we never forget.
แม้ขณะนี้ทางการโซลจะยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด เนื่องจากยังอยู่ในระหว่างการสืบสวน แต่ผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงบน Twitter ว่าในซอยดังกล่าวมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปจำนวนมาก จากนั้นคนก็เริ่มผลักกันไปมา สักพักก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น และคนก็ล้มทับกันราวกับโดมิโน ตนเองที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คิดว่าจะต้องตายแล้ว เพราะฝูงคนจำนวนมากยังคงผลักดันกันเข้าไป โดยไม่รู้เลยว่ามีคนที่ล้มลงไปอยู่กับพื้นและเริ่มมีการเหยียบกันเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุที่ประชาชนราว 50 ราย มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันพร้อมกัน ส่งผลให้เจ้าหน้าที่และพลเมืองดีต้องเร่งเคลียร์พื้นที่และปั๊มหัวใจประชาชนบนพื้นถนน
이제 "밖에 지금 큰일 났다." 그래서 "왜 그러냐." 하니까 "사람이 죽었다." "뭔 소리냐." 그래서 아 나와서 한번 보라고 해서 나가서 봤더니 다 사람들이 심폐소생술을 하고 있고 요 뭐야 소방대원분들이 "간호사나 의료진 있으면 나와서 좀 도와달라." 해 가지고 가서 이제 심폐소생술 도와주고 뭐 그렇게 했던 것 같아요.
สำนักข่าวยอนหับรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากงานปาร์ตี้พุ่งแตะที่อย่างน้อย 151 รายแล้ว ขณะมีผู้บาดเจ็บ 82 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและผู้ที่มีอายุ 20-30 ปี และมีคนไทยเสียชีวิตด้วย 1 ราย แม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับเราคนไทย เพราะเหตุเหยียบกันหรือคนเบียดเสียดแน่นแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลาที่คนเรารู้สึกอัดอั้นจากโควิด อยากออกไปเที่ยว อยากออกไปดูกีฬา อยากชมคอนเสิร์ต จนทำให้สถานที่เล็กๆอัดแน่นไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ฉะนั้นสติจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด โดยผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าเมื่อคุณอยู่ในฝูงชนจำนวนมาก และเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันอัดแน่นผิดปกติ ให้เลี่ยงออกมาจากสถานการณ์นั้นโดยเร็วที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นเหยื่อมักไม่รู้ว่าสถานการณ์กำลังเข้าสู่ภาวะอันตรายแล้ว และอีกเทคนิคนึงคือหากเจอกับสถานการณ์ที่คนอัดแน่น ให้ยกแขนป้องไว้เหนืออก เพื่อสร้างพื้นที่ให้ทรวงอกยังสามารถขยายได้อยู่ เพื่อหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายได้ ท้ายที่สุดนี้ The Standard ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหวังว่าทุกภาคส่วนจะร่วมกันถอดบทเรียน เพื่อให้การสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย